ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ nidcha หน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิงั้น เจ้าก็เป็นปีศาจไปด้วยกันกับข้า นายท่านในที่สุดท่านก็กลับมา ก็โกหกใช่ไหม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เธอพูดแบบนี้ไม่ใช่หรอ เออ ทางเปิดออกแล้ว นายท่าน เข้าไปในทางซิ่วหลัว สิบสี่ เธอจะกลับไปที่โลกปีศาจจริงๆเหรอ ฉันเชื่อใจเธอขนาดนี้ ในใจก็คิดว่า ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นปีศาจ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าก่อนหน้านี้ทั้งหมด ทั้งหมดนะ เป็นแค่สิ่งที่เธอโกหกงั้นเหรอ ฉันเป็นทายาทของเผ่าปีศาจ ราชินีคนที่สิบสี่ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้ ความรู้สึกระหว่างเราทั้งหมด หากเทียบกับตระกูลของเธอ มันคงเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยสินะ น่ารังเกียจ น่ารังเกียจที่สุด ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบ แย่แล้ว คุณชายสื่อคงถูกปีศาจสิงอยู่จริงๆด้วย พวกเขาเป็นพวกเดียวกัน คุณนายไม่ใช่สิ ปีศาจสาวคนนั้นโกหกพวกเรามาโดยตลอด มาพูดเดี๋ยวตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว จับปีศาจไว้ไม่ได้เลยสักตัว แย่แล้ว นี่ฉันเป็นอะไรไป เธอคือคุณซวนหยวน เซาหวิน คุณกลับมาแล้ว น่าเสียดายที่สายไปเสียแล้ว อะไร ฉันเคยชอบคุณ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว คนที่มองไม่ออก รับปีศาจเข้ามาจัดการตระกูล ปีศาจ คือตระกูลส่วนใหญ่ของฉัน ทำให้ปีศาจมีโอกาสเป็นใหญ่ และฉัน ก็แต่งเข้ามาในตระกูลโม่ แม้กระทั่ง ฉัน ก็เชื่อคนง่าย จนในที่สุดก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ทั้งหมดนี่เป็นเพราะฉัน ฉัน ซวนหยวนอี้ จะขอรับผิดชอบ ในสิ่งที่ฉันเป็นคนกระทำขึ้น ดีแต่ปากแฮะ ฉันขอถามเธอหน่อย จะรับผิดชอบยังไง เราปีศาจได้อาวุธวิเศษ ที่มนุษย์ใช้ทำลายปีศาจ ไม่ต้องพูดถึงแค่เธอคนเดียว ตระกูลซวนหยวนของเธอ ก็รับผิดชอบกับการกระทำนี้ไม่ได้หรอก เธอน่ะ จะชดใช้เรื่องคุณชายใหญ่ได้ยังไง แล้วจะชดใช้เรื่องโม่เย่อีกเล่มได้ยังไงฮะ ใช่ เธอจะเอาอะไรมาชดใช้เนี่ย พูดพอแล้วหรือยัง ปีศาจก็หนีไปแล้ว พวกเราจะทะเลาะกันเองทำไมเนี่ย คนที่กีดกันฉัน ตอนแรกคือใคร ตอนนี้หันมาบอกว่าพวกเราทะเลาะกันเอง โม่หลาน นายมีสิทธิ์นั่นเหรอ เฮ้ย จริงๆแล้วฉันก็ไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนั้นจริงๆอะแหละ
ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
สถานการณ์ไม่ดีแล้วล่ะ เธอรีบไปเถอะ เออ ฉันจะจัดการตรงนี้เอง เออ ยังไงฉันก็เป็นคนของตระกูลโม่ พวกเขาไม่ฆ่าฉันหรอกนะ ฉันไม่ไป ฉันบอกแล้วไงฉันจะเป็นคนรับผิดชอบ ก็ต้องรับผิดชอบสิ หากตระกูลโม่โกรธแค้นก็เข้าหาฉันเลย นี่มาถึงขนาดนี้แล้ว เธอจะพยายามแข็งแกร่งทำไมเนี่ย เวลาเนี้ยเธอต้องยอมแล้วเอาชีวิตรอด ถึงพอจะมีหวังนะ หากตอนนี้ฉันหนีไป ความแค้นระหว่างตระกูลโม่กับตระกูลซุนหยวนก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ฉันไม่สามารถหนีได้อีก ถ้าเธอเป็นอะไรไป สองตระกูลจะยิ่งโกรธแค้นขึ้นนะ ถ้าแม้แต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถจัดการได้ แล้วจะพูดว่ารับผิดชอบได้ยังไงกันน่ะ เธอ ซื้อเจ็บจัง ได้ ฉันจะทำตามที่เธอต้องการ คุณหนูตระกูลซุนหยวน ถ้าเธอมีความสามารถ ก็รับแส้ของฉันให้ได้ ฉันเชื่อว่าตระกูลซุนหยวนยังพอมีความอดทนอยู่บ้าง แย่แล้วพวกเขาทั้งสองคนจะต่อสู้กันจริงๆ อ้า ดื้อทั้งสองคนเลยแฮะ ยังไง ก็ให้เธอเป็นอะไรไปไม่ได้ ขออภัยที่ล่วงละเมิด คนของตระกูลโม่ปล่อยให้ปีศาจหนีไปที่ต้องห้าม ดูยังไงตระกูลโม่ก็ควรรับผิดชอบเรื่องนี้มากกว่า นายเป็นใคร ทำไมจึงเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่น เรื่องของตระกูลโม่ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ แต่หากคิดจะระบายความโกรธกับหลานสาวฉัน ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ได้แล้ว อาสอง คนพวกนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แม้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตระกูลโม่เข้มแข็งมาก่อนก็ตาม แต่ก็ต้องเข้าใจว่าทุกเรื่องไม่มีความเที่ยงแท้ สามสิบปีอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำ สามสิบปีอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำ อุปมาว่าเรื่องราวเปลี่ยนไป รุ่งเรืองตกต่ำไม่แน่นอน อย่าคิดว่าตระกูลซุนหยวนของฉันจะยอมให้รังแกง่ายๆนะ ที่นี่เป็นที่ของตระกูลโม่นะ ถ้านายล้ำเส้นเกินไปคนของตระกูลโม่จะมาและพวกนายก็ไม่มีทางรอดหรอกนะ อาจารย์เหลียน เมื่อครู่ในท่านโทรมาหาคุณ ให้คุณไปอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นครับ เข้าใจแล้วตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ฉันพาคนออกมาโดยไม่รับอนุญาต อีกฝ่ายก็มีมากเกินไป หากลงมือตอนนี้จะต้องพ่ายแพ้และได้รับบาดเจ็บ วันนี้ถือว่าพวกนายโชคดีไป บัญชีนี้ฉันขอติดเอาไว้ก่อนแล้วกัน พวกนายไปได้แล้ว เฮ้อ ไม่ใช่แค่ของฉันกับตระกูลโม่ยมีอีกเยอะนะ ต่อไปจะต้องเอาคืนทุกอย่าง คิดไม่ถึงว่าเด็กคนนั้นจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ปีศาจธรรมดา แต่เป็นถึงทายาทของตระกูลปีศาจอีกด้วย ฉันเป็นคนผิดเองค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ใครก็ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ เธอไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองหรอกนะ แทนที่จะเสียเวลากับเรื่องที่เกิดขึ้นเอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าต้องทำยังไงต่อไป ฉันจะทำอะไรได้อีกอะคะ ฮึ อย่าลืมสิว่าเธอเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลซุนหยวนนะ ฉันไม่คิดว่าเธอจะมีทางเลือกเพียงทางเดียว คือการแต่งงาน อาสอง ที่แท้ ลูกพี่มีหลานสาวจริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันเป็นคนไล่เธอออกไปจริงๆนะเนี่ย ครั้งนี้ผิดพลาดไม่ได้อีก จะต้องทำตัวดีๆต่อหน้าเธอ เอาชนะ ใจเธอให้ได้ สวัสดีครับ ผมอยากคุยกับคุณหนูซุนหยวน คุณหนูของพวกเรา ไม่ใช่คนที่ใครคิดจะเจอก็ได้เจอนะครับ ไม่ดูตัวเองเสียก่อนว่าเป็นใคร คนนี้มันคุณชายสือคงนี่นะ เธอรู้จักเหรอ เขาเป็นคนที่คุณหนูเราชอบนะคะ เชิญคุณชายครับ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมว่า เขาเป็นคนที่เคยถูกปีศาจสิงร่าง ใครจะรู้ว่าเขาแกล้งทำหรือไม่ หรือว่ามีอาการหลังจากถูกสิงหรือเปล่า อาจจะเป็นโรคติดต่อหรือเปล่านะ ไม่ใช่โรคติดต่อย่ะ อย่างน้อย เธอก็เป็นตระกูลมือปราบปีศาจทำไมถึงโง่ขนาดนี้กันนะฮะ ถึงแม้จะเป็นตระกูลปราบปีศาจก็เถอะ แต่ก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับปีศาจแล้วนี่นะ คุณชายใหญ่ของพวกเราน่ะประมาทเลินเล่อตอนนี้ก็ตายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว พวกเธอนี่เอะอะไรกันนะ คุณหนูใหญ่คุณชายสื่อคงตั้งใจมาหาคุณค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ หุบปากไปเถอะ เอ้ยนี่ฉันพูดความจริงต่างหากอะ รับฟังความจริงไม่ได้เลยหรือไง ฉันอยากรู้ว่าทำไมระหว่างพวกเราต้องจบลงแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วทำไม ถึงแม้ว่า เออ ถึงแม้ว่าจะถูกปฏิเสธอะฉันก็อยากได้ยินจากปากของเธอนะ ฉันเข้าใจแล้ว คุณไปรอที่ห้องโถงกลางก่อนนะคะ โมอี เธอไปตามโม่หลานหน่อย
สงสารคุณชายสื่อคงอะ คือแบบว่าปีศาจออกจากร่างแล้วอะ คือก็ยังไม่ได้อยู่กับคนรัก คือคนรักก็เหมือนแบบว่ามีภารกิจต้องทำอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารเนาะ